เนี่ยปะแกอยู่สตาร์เตอร์
นักเลง
ปะ
Yeah นักเลง นักเลงหัวไม้ นักเลงหัวไม้ หัวไม้ Yeah man
Yes Channel วันนี้ที่ บี เอ็น เอ็กซ์ เชียงใหม่
อ๋อ
กับสนาม
เปิด
สนามอะไรวะ สตาร์โดม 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 เดี๋ยวเรากำลังจะไปสตาร์เตอร์กัน
นักเลง
ผมพร้อมแล้วใส่เลย
Yeah นักเลง นักเลงหัวไม้ นักเลง หัวไม้
ถูกต้องเลย
เปิดหัวคุณดูเพราะอยากจะเช็คหัวไม้หัวไทยหัวนอกขอดูหน่อยได้ไหมอยากดูหัวคุณนะอยากจะเห็นหัวใจเปิดดูหัวคุณนะอยากจะเห็นหัวในอยากจะเห็นหัวเปิดหัวเปิดถุงเปิดถุงแล้วถลกแกะถุงฉีกถุงอยากจะดูหัวขอดูหัวที่หัวเป็นยังไงเปิดหัวหน่อยสิ
หน้านิ่ง ยังอยู่ โอ้โห เหี้ยโดนเต็มเต็มหน้าไม่อยู่อีกแล้ว
นักเลงหัวไม้ นักเลง Yeah นักเลงหัวไม้ นักเลงหัวไม้ หัวไม้ Yeah man
ยากสัตว์
หัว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 ไม้ หัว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 ไม้ ฮะ หัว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 ไม้
สวยครับ ไอ
นักเลง
เย้
บีคิงหกสิบ โอเค นี่อีกสี่สิบ
บอม
เยี่ยม
ทุย
อยู่ไหนวะ
ยากกว่าเดิมอีก มันยังไงครับ
มันต้องลงสิครับ ทางลง ถึงธงก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อี
ยังได้เลีย
มันยังไงครับอาการมันหนึ่งพา
ขอขอขอโชว์หน่อยโชว์เบไอ้เย้เย้เย้
เสียซุนครับ
นักเลง Yeah นักเลง นักเลงหัวไม้ นักเลงหัวไม้ หัวไม้ Yeah man
ได้เลียเลีย
หัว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 ไม้ หัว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 ไม้
ไม่เอาเว้ย
หัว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  เปิดหัวคุณดูเพราะอยากจะเช็คหัวไม้หัวไทยหัวนอกขอดูหน่อยได้ไหมอยากดูหัวคุณนะอยากจะเห็นหัวใจเปิดดูหัวคุณนะอยากจะเห็นหัวในอยากจะเห็นหัวเปิดหัวเปิดถุงเปิดถุงแล้วถลกแกะถุงฉีกถุงอยากจะดูหัวขอดูหัวที่
มันต้องอย่างนั้นสาดไปหน้านิ่ง ถูกต้องเลยโอ้โหดอกนี้
หัวเป็นยังไงเปิดหัวหน่อยสิ
เหี้ยเหี้ย
นักเลงหัวไม้
ไม่เป็นไร
นักเลง Yeah นักเลง นักเลงหัวไม้
ไม่ไม่ต้อง
หัวไม้
สูงนะ
หัวไม้
Yeah man
แค่นั้นแหละ
หัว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 
เอ้ย เอ้ย
หัวไม้
เยี่ย
หัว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 ไม้
ฮะ
หัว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 ไม้
โอ้
มาเป็นน้ำนะคะ
เฮ้ย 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 เอ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดี
สวิงลมก่อน
พี่หนึ่งไม่เอาน้
อืมต้องอย่างนั้นมั่นใจในการลง ถูกต้องแต่หน้านิ่งนะ หน้านิ่งนะสาดไป ถูกต้องไม่น่าจะเลี้ยวไปหาน้ำเลย BKING สี่สิบ ไม่ข้ามฝั่ง เฮ้ยเรียบร้อย ก็อยู่ในระยะ เหล็กใช่เลย ถูกต้อง
ใช่แล้ว
หน้านิ่ง ๆ นะครับผม พาสาม สวิงลมสวยงาม เฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับผม on ครับ On the airport ลูกตุ้ม สวิงก่อน ถูกต้องลูกตุ้ม เออ อย่างเงี้ย แค่นั้นแหละง่าย ๆ
ซ้อมก่อนซ้อม
โอเค
ชอบเสียงจริง
คิดไม่ออกบอกเหลืองครับ
Yeah
นักเลง
นักเลงหัวไม้
นักเลงหัวไม้ หัวไม้
Yeah man
สวยครับนาย
หัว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 ไม้
บอม
หัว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 ไม้
อ๋อ
หัวหัวหัว
ร้อยเจ็ดสิบนายตีเกินครับ
เปิดหัวคุณดูเพราะอยากจะเช็คหัวไม้หัวไทยหัวนอกขอดูหน่อยได้ไหมอยากดูหัวคุณนะอยากจะเห็นหัวใจ เปิดดูหัวคุณนะอยากจะเห็นหัวใน อยากจะเห็นหัวเปิดหัวเปิดถุงเปิดถุงแล้วตลกแกะถุงฉีกถุง อยากจะดูหัวขอดูหัวทีหัวเป็นยังไงเปิดหัวหน่อยสิ
นักเลง
Yeah
นักเลง
นักเลงหัวไม้
นักเลงหัวไม้ หัวไม้
Yeah man
หัวหัวหัว
เอ้ย
หัวหัวหัว
เอ้ยทำไมพอ
หัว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 ไม้
อ๋อ
หัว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 ไม้
ไอ้ยักษ์สานี่ของใคร
โอ้ผิดว่ะขอไม่ครับ
คุณเหมือนกันเราไปเจอที่พระรามเก้า
เก่งเก่งลูกสุดท้ายแล้วนะหมดถุงแล้วนะ
แรงไปค่ะโฟ
อ่า
นักเลง Yeah นักเลง นักเลงหัวไม้
นักเลงหัวไม้ หัวไม้ หัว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 ไม้ หัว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 ไม้
อ๋อ
หัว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 
เปิดหัวคุณดูเพราะอยากจะเช็คหัวไม้หัวไทยหัวนอกขอดูหน่อยได้ไหมอยากดูหัวคุณนะอยากจะเห็นหัวใจเปิดดูหัว
เฮ้ยไม่ถึง
เปิดถุงแล้วถลกแกะถุงฉีกถุง อยากจะดูหัวขอดูหัวทีหัวเป็นยังไงเปิดหัวหน่อยสิ นักเลงหัวไม้
ตรงลงไปเลย
นักเลง Yeah
นักเลง
นักเลงหัวไม้
นักเลงหัวไม้ หัวไม้
Yeah man
หัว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 
เอ้ย เอ้ย
หัวไม้ หัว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 ไม้
อ๋อ
หัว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 
ตามขีดเลยตรงตามขีด เฮ้ยทำไปเล่นไป
นักเลง Yeah
นักเลง
นักเลงหัวไม้
นักเลงหัวไม้